คาดการณ์นักเตะแพ็ค Player of the Week ม่วงที่จะมาในพฤหัสที่ 31 เดือน 10 2024 นี้นะครับ สวัสดีครับพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เราอยู่กับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ที่จะมาในพฤหัสที่ 31 เดือน 10 นี้นะครับ นักเตะเหล่านี้จะเป็นการคาดการณ์นะครับ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะ ไม่ได้มา 100% นะครับ เป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดี ประจำสัปดาห์หรือประจำ ทัวร์นาเมนต์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสัปดาห์ก่อนนะครับ และก็การ์ดนักเตะต่างๆ เป็นการ์ดเก่าแค่เอามายืนยันนักเตะที่มีโอกาสจะมาในสัปดาห์นี้นะครับผมมาเริ่มต้นว่าจะมีใครบ้างกันครับผม คนแรกครับเป็นนักเตะของ AC มิลานนะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะคนนี้ก็คือทิยานี่ไรเดอร์นะไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะที่มีโอกาสที่จะมาใน Player of the Week สัปดาห์นี้นะเพื่อนๆคนไหนที่ฟูสโมสร AC มิลานผมบอกเลยว่าเตรียมทองกันได้เลยครับผม ไปครับไปสโมสรต่อไปครับผมอาจจะคาดการณ์มาแค่สโมสรใหญ่ๆที่ผมรู้จักนะย้ำว่าที่ผมรู้จักนะอาจจะไม่ได้คาดการณ์สโมสรแบบเล็กๆหรือว่าสโมสรที่ผมไม่ได้สนใจมากนักนะเพราะว่าผมคาดการณ์แค่แบบทีมใหญ่ๆที่หลายคนแบบอยากได้นักเตะจากทีมนั้นมากกว่านะครับผม สโมสรต่อไปสโมสรลิเวอร์พูลตามจริงสโมสรลิเวอร์พูลจะคาดการณ์เป็น2คนนะนั่นก็คือผู้รักษาประตูอย่างคาเลเฮอร์นะครับแล้วก็ดาวินนูนเยสแต่ส่วนตัวผมเต็งเป็นดาวินนูนเยสนะที่มีโอกาสจะมาตามจริงเคเลเฮอร์ก็มีโอกาสมาสำหรับสาวกหงแดงนะครับสามารถที่จะเตรียมทองรอเปิดกันได้เลยนะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลโอองโออก็รอลุ้นกันอีกทีครับว่าจะตันประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับนักเตะลิเวอร์พูลใครที่อยากได้ก็ผมบอกเลยว่าต้องเตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยครับสำหรับ นักเตะลิเวอร์พูลในการที่จะมาใน Player of the Week ม่วงครับผม ไปสโมสรต่อไปครับสโมสรต่อไปนี่มาอย่างแน่ๆนะครับตัวที่ผมเต็งๆเลยที่มีโอกาสที่จะมานั่นก็คือวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเพราะว่า จัดแฮตทริกไปให้นะครับของมาดริดกลับมาชนะดอร์ทมุนด์นะครับ3เม็ดนะครับแล้วก็อีกคนที่มีโอกาสมานั่นก็คือทางด้านลูดิเกอร์นะเป็นผู้รักษาเป็นกองหลังนะครับทำประตูได้แต่ว่าวินีโชว์ฟอร์มได้ดีมากกว่าแล้วก็ มีโอกาสมาสูงนะสำหรับวินีนะครับใครที่ขาดหน้าเป้าตัวคมๆสายความเร็วผมบอกเลยว่าเตรียมทองกันไว้ให้ดีเลยครับเพื่อนๆนะครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับไปสโมสรต่อไปครับสโมสรต่อไปเป็นสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็ผมบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่2คนนี้นะที่โชว์ฟอร์มได้ดีทั้ง Player of the Week เขียวแล้วก็ Player of the Week ม่วงนะครับที่มีโอกาสมาทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ Player of the Week เขียวและก็ Player of the Week ม่วงนั่นก็คือมาเตอุสนูเนสนะครับแล้วก็ทางด้านเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับแต่ส่วนตัวผมว่าเต็งเป็น Player of the Week ม่วงนี่น่าจะเป็นทางด้าน มาเตอุสนูเนสนะครับผม แล้วก็ ทางด้านฮาแลนด์น่าจะมา Player of the Week เขียวนะ ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าตัวไหนจะมานะครับผมทางด้านPlayer of the Week ม่วงหรือ Player of the Week เขียว เพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะ สัปดาห์นี้คือทั้ง Player of the Week บอลลีกแล้วก็บอลยูฟ่าเลยนะสองคนนี้คือโชว์ฟอร์มได้ในบอล2ถ้วยเลยนะ ก็มีโอกาสที่ คนนี้มาถ้าสมมุติว่านูเนสนี่มาเขียวมาม่วงใช่ปะฮาแลนด์ก็โอกาสจะมาเขียวนะครับ ถ้าฮาแลนด์มาม่วงนะครับนูเนสนี่ก็มีโอกาสที่จะมาในPlayer of the Week เขียวนะครับผม ไปสโมสรต่อไปครับสโมสรสุดท้ายที่ผมคาดการณ์นะ นั่นก็คือสโมสรบาซ่านะครับ นั่นก็คือราฟินญาที่กดแฮตทริกใส่บาเยิร์นมิวนิกนะ ก็บอกเลยว่าเตรียมทองกันได้เลยนะสำหรับสาวกบาซ่าแบบผมนี่ก็รอจัดนะ ผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นบูทเขียวด้วยนะสำหรับราฟินญานะ โชว์ฟอร์มได้ดีขนาดนี้แล้วก็ยิงสโมสรใหญ่สโมสรแบบ partner ด้วยนะ แบบบาซ่ากับบาเยิร์นมันก็เป็นสโมสร partner กันอยู่แล้วนะ และเป็นสโมสรใหญ่มาเจอกันอย่างนี้นะครับ แล้วบาซ่ากดไปนะครับ ก็ มีโอกาสมาสูงมากนะครับสำหรับราฟินญาครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการคาดการณ์นักเตะที่จะมาใน Player of the Week ประจำสัปดาห์นี้นะ Player of the Week ม่วงนะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้ตัวลายถ้าสมมุติว่าเปิดฟรีได้ 1 ครั้ง เพื่อนๆ อยากได้นักเตะคนไหนลองคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้ ย้ำว่าเป็นการคาดการณ์นะนักเตะที่ผมพูดมาอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ อยู่ที่พี่โคจะสับขาหลอกหรือเปล่านะ ก็เป็นการคาดการณ์แล้วกันแบบมีโอกาสมาย้ำว่ามีโอกาสมาถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ